ก็ครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวทักษะพาไปดูนะครับ ว่าวันนี้ห้องทักษะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ไปไปดูกันเลย ก็วันนี้ก็มี ก็วันนี้ก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ชาว YouTube ได้รับติดตามนะครับ ก็วันนี้ ก็มี เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ยังไม่ได้ ก็นะครับ ก็ วันนี้ก็มีวันนี้ก็นี่ครับ แม่ก็ทำตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ ก็พามาดูนะครับ ก็วันนี้ได้ปลอกหมอนมาใหม่นะครับ <laughs> นี่ครับได้ปลอกหมอนมาใหม่ครับปลอกหมอนตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าราคาพันเก้านะครับ ดูครับเป็นราคาพันเก้าก็ซื้อมาวันนี้ได้ปลอกหมอนมาเลยมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ได้มาจากบ้านหลวงกรมมั่ง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ก็เราซื้อมาพันเก้านะครับแต่ ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี กะ พูดว่าอะไรเลยนะครับ อันนี้ปลอกหมอนตัวนี้พ่อพ่อก่อนก็กระไม่เคยซื้อแม่กันกระซื้ออย่างเดียวนะครับ มีห้องมีห้องให้แม่กันกระซื้อง่ายนะครับ ก็ซื้อมาราคาพันเก้ามั้ง หรือว่าไม่ได้นะพันเก้าก็ ก็ไม่ถูกอีกอะ หรือมาไม่ใช่พันเก้าอ่ะ <laughs> เมื่อมาไปดูนะครับ ว่าไม่ไกลมาไหน ก็เขาก็นอนกันแล้วนะครับ ก็วันนี้เหลือทักษะมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ก่อนก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวกันแล้ว TikTok ด้วยนะครับ เอฟ ซี ใครเป็น TikTok ก็ ใครเป็น เอฟ ซี ทาง TikTok ก็คอมเมนต์มาได้เลย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้คงไม่ตัดเหมือนเดิมครับ ก็กล้องนี้ ส่วนใหญ่นั้นน่าใช้ทิ้งนะครับ กล้องตัวนี้ ตัวนี้นานๆใช้ทิ้งแล้วกลับไปใช้กล้องแล้วเดี๋ยวพาไปดูพิกกี้กันพิกกี้แบบอะไรเยอะ ไม่ล็อกห้องไม่ล็อกประตูเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ